สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 4 มกราคม 2555 ค่ะ อยู่กับคุณวรรณเย็นบุตรดิฉันธนวรรณ ปณโชติค่ะ
ถือว่าเป็นวันสุดแรกเลยนะครับของปี 2555 แต่สำหรับกลุ่มแรงงานก็ดีสำหรับกลุ่มของผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อมก็ดีอาจจะไม่สุขสักเท่าไหร่ฮะแน่นอนว่ายังคงเป็นเรื่องของผลพวงจากการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศเป็น 300 บาทเท่ากันหมดทั้ง 77 จังหวัดและไฮไลท์ของวันนี้ครับต้องจับตาดูให้ดีเพราะว่าคุณพเดิมชัยสะสมทรัพย์รัฐมนตรีแรงงานจะมีการพูดคุยและหารือกันกับทางรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจคุณกิติรัตน์ ณ ระนองในช่วงเช้าเลยนะครับเพื่อที่จะหามาตรการในการช่วยเหลือ SME เพิ่มเติมนะฮะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าไปดูเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาทที่มีการปรับเพิ่มขึ้นในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ตอนนี้ 300 บาททั่วประเทศเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าพอมีการประกาศขึ้นมาเพียงแค่ไม่กี่วันนะคะ มีผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบมากมายหลายเจ้าด้วยกันนะคะ มีการสำรวจมาล่าสุดนั้นประมาณ 5 รายด้วยกันนะคะ ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการประกอบธุรกิจบางบริษัทเนี่ยถึงขั้นปิดกิจการ บางบริษัทนั้นไม่สามารถจ่ายค่าแรงได้นะคะ ซึ่งธุรกิจที่ว่านี้ส่วนใหญ่อยู่ในธุรกิจ segment ของ garment นะคะ
ครับ
ผลิตเสื้อผ้าผลิตผ้าเป็นผืนนั่นเองนะคะที่ได้รับผลกระทบหนักๆเลยสำหรับค่าจ้าง 300 บาทที่มีการปรับเพิ่มสูงขึ้นเขาบอกว่ากระทบ 5 แห่งทำให้มีลูกจ้างถูกเลิกจ้างไปแล้วทั้งหมด 1,762 คนนะคะ หลังจากที่มีการตรวจสอบมาล่าสุดเลยนะคะ ก็เป็นตัวเลขอัปเดตล่าสุดเลยนะคะ
ใช่ฮะแล้วก็ต้องถามต่อไปนะครับว่าแล้วทำไมกลุ่มสิ่งทอก็ดีทำไมกลุ่มการเมนต์ก็ดีถึงเป็นแรงงานถึงเป็นโรงงานส่วนใหญ่ที่มีการปิดกิจการหรือว่ามีการปรับลดพนักงานในช่วงนี้จะพาไปตรวจสอบกันดูต่อหน่อยนะครับว่าการปรับเนื้อปรับตัวของผู้ประกอบการต้องทำอย่างไรโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจอยู่ในกลุ่มของการเมนต์แล้วก็กลุ่มสิ่งทอนะครับอยู่ในสายกับทางนายกสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยคุณสุกิจคงปิยาจารย์นะฮะคุณสุกิจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เท่าที่สำรวจตรวจสอบมาเอาแค่สมาชิกของสมาคมก่อนเนี่ยนะครับมีการปิดกิจการหรือว่ามีแนวโน้มจะปิดกิจการมากขึ้นขนาดไหนแล้วฮะ
สวัสดีครับ คือขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่าการที่เราจะทราบว่าสมาชิกของเราเนี่ยจะยืนอยู่ได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับคงจะต้อง สัก 5-6 เดือนเนี่ยเราถึงจะทราบว่า สมาชิกของเราที่อยู่ในต่างจังหวัดนะครับที่มีโรงงานใน70จังหวัดเนี่ยจะสามารถที่จะลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยเพื่อที่จะต่อสู้กับค่าแรงที่มันปรับขึ้นเนี่ยได้หรือเปล่าในขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าเร็วเกินไปแล้วก็สำหรับบริษัทที่มีการ ปิดตัวลงหรือว่ามีการลดขนาดลงเนี่ย มันเป็นสาเหตุซึ่ง ก่อนที่จะปรับขึ้นเป็น300บาทเนี่ยเขาก็คงจะ ไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้นะครับก็เลยเลือกที่จะค่อยๆลดขนาดลงครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วโรงงานของกลุ่มเครื่องนุ่งห่มไทยเนี่ยจะอยู่ใน7จังหวัดที่มีการปรับนำร่องไปตั้งแต่เดือนเมษายนหรือว่าจะอยู่ในอีก70จังหวัดที่เพิ่งมาปรับลดหลังฮะ
คือต้องบอกเลยนะครับว่า ในการปรับ300 บาทใน70จังหวัดที่เหลือเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมที่มีผลกระทบค่อนข้างมากคือพวกเราในอุตสาหกรรมอื่นนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยจะกระจุกตัวอยู่ใน7จังหวัดที่มีการปรับขึ้นตั้งแต่เมษายนนะครับแม้แต่กลุ่มสิ่งทอที่ทำผ้าผืนเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็ไม่มีโรงงานในต่างจังหวัดส่วนมากจะอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเพราะฉะนั้นผลกระทบกับเขาเนี่ยมันไม่มากในขณะที่ของเครื่องนุ่งห่มเนี่ยนะครับเรามีโรงงานเนี่ย
ค่ะ
ทุกจังหวัด ในอีสานเลย นะครับก็ตัวนั้นก็จะมีผลครับ
ค่ะ ค่ะปัจจัยที่มากระทบผู้ประกอบการในภาคของเครื่องนุ่งห่มนะคะนอกจากเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทแล้วมีปัจจัยอื่นๆไหมคะที่มากดดันทำให้ต้องได้รับผลกระทบหนักขนาดนี้ค่ะ
คือการที่เราไปตั้งโรงงานที่จังหวัดอีสานเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราไปหาแรงงานแล้วก็แรงงานในอีสานเนี่ยเป็นแรงงาน ฤดูกาลนะครับก็คือว่า เขาจะมีการทำนาหรือทำสวนเนี่ยในช่วงเวลา 3-4 เดือนนะครับแล้วก็ที่เหลือจากนั้นเนี่ยก็มาทำงานกับพวกเรางั้นแรงงานเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพเนี่ยในการผลิตเนี่ยต่ำกว่าพนักงานของเราที่อยู่ในกรุงเทพเพราะว่าพนักงานของเราที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย เป็น professional ก็คือทำงาน full time เอาไว้อย่างนั้นละกันครับ
อืม
นั้นก็จะทำให้โรงงานในต่างจังหวัดเนี่ยในอดีตเนี่ยมีข้อได้เปรียบก็คือหนึ่งมีแรงงานถึงแม้ว่าจะประสิทธิภาพต่ำกว่าแต่ค่าแรงก็ต่ำกว่าทำให้โรงงานเนี่ยเมื่อ10 กว่าปีแล้วเนี่ยมีการโยกฐานการผลิตไปในอีสานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าค่าแรงมันเท่ากัน แล้วก็ปัญหาเรื่องแรงงานก็ยังขาดแคลนอยู่เนี่ยก็จะเห็นว่าโรงงานของพวกเราในอีสานเนี่ยจะหยุดการขยายตัวหรือมีการดาวไซส์ลง ในอนาคตครับ
ครับถ้าเกิดว่าดูสัดส่วนของค่าแรงสำหรับกลุ่มเครื่องนุ่งห่มไทยเนี่ยถือว่ามีสัดส่วนมากขนาดไหนฮะคุณสุกิจฮะ
ตัว direct cost ของอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มเนี่ย
ครับ
มันจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 11-15% ของมูลค่าสินค้าที่ขายและการปรับขึ้น 40% เนี่ยมันก็จะมีผลเนี่ยประมาณ 6-8% ของต้นทุนนะครับถ้าเราดึงประสิทธิภาพกลับมาไม่ได้นะครับเราก็ต้องขึ้นราคาก็ต้องมานั่งดูว่าแล้วผู้ซื้อเนี่ยจะยอมให้เราขึ้นราคาขนาดนั้นได้หรือเปล่าถ้า ไม่ได้มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการขายแล้วก็ต้องบอกอีกนิดนึงก็คือขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ใน สหรัฐหรือยุโรปหรือในประเทศอื่นๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับในช่วงที่ตลาดมันอ่อนแอนะครับมันเป็นช่วงที่ผู้ซื้อเนี่ยสามารถที่จะเดินจากไปเนี่ยได้ง่ายเพราะว่ากำลังการผลิตเนี่ยมันมีเหลือ นะครับก็เป็นช่วงรอยต่อที่ยากลำบากเพราะว่าเราก็คงจะปรับราคาสินค้าขึ้นไปไม่ได้ครับ
ค่ะแล้วก็เท่าที่ให้คุณสุกิจประเมินดูนะคะการแข่งขันที่รุนแรงการดั้มราคาสินค้าจากฝั่งของจีนเองเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยกดดันไหมคะแล้วก็จะทำให้ผู้ประกอบการในฝั่งของเครื่องนุ่งห่มไทยอาจจะต้องปิดกิจการมากขึ้นจริงๆ
คือต้องบอกว่าถ้าเรามองว่าจีนเป็นคู่แข่งเนี่ยต้องบอกว่าขณะนี้ค่าแรงของจีนกับไทยเนี่ยไม่ได้หนีกันเท่าไหร่เราไม่ได้ดูจีนเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเรามาดูอินโดนีเซียเรามาดูเวียดนามเนี่ย เป็นคู่แข่งที่ น่ากลัวมากกว่าแล้วก็ต้องอย่างที่บอกนะครับก็คือว่า ในประเทศ เวียดนามหรืออะไรเนี่ยค่าเงินของเขาเนี่ยก็ยังอ่อนอยู่นะครับเขาก็ได้เปรียบ ถึงแม้ว่าค่าแรงเขาจะมีการปรับขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าการอ่อนตัวของค่าเงินดองเนี่ยก็ทำให้ เขามีขีดความสามารถเนี่ยมากขึ้นครับ
ครับการปรับตัวของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มส่วนใหญ่ที่ทำแล้วเราน่าจะประสบความสำเร็จและสามารถอยู่รอดได้นี่ควรทำยังไงบ้างคุณสุกิจฮะ
ก็หนึ่งเนี่ยผมว่ามันจะต้องมาเพิ่มกำลังการผลิตกับลดต้นทุนกับโรงงานที่อยู่ในกรุงเทพนะครับเพราะว่า ขณะนี้ค่าแรงกรุงเทพต่างจังหวัดเท่ากัน นะครับถึงทุกอย่างเท่ากันหมดเลยเนี่ยการมีโรงงานอยู่ในต่างจังหวัดก็จะมีค่าขนส่งหรือค่าโลจิสติกที่ทำให้ ต้นทุนในต่างจังหวัดเนี่ย มันสูงกว่านะครับแล้วสิ่งที่เราได้คุยกันในสมาคมเนี่ยนะครับสำหรับค่าแรง300 บาททั่วประเทศเนี่ยนะครับผมคิดว่า มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากกว่าที่ทุกคนคิดในขณะนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นแคมเปญในการเลือกตั้งนะครับมันเป็นการทำลายโครงสร้างของการคิดเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำนะครับพวกเราคิดว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ค่าแรงขั้นต่ำจะถูกจับมาใช้เป็นประเด็นในการหาเสียงนะครับทำให้ ความแน่นอนของการปรับขึ้นของค่าแรงเนี่ยมันไม่สูงต้องบอกว่าขณะนี้เนี่ยโรงงานขนาดใหญ่นะครับ 10-15 บริษัทของประเทศไทยที่เป็น Top Exporter นะครับเริ่มย้ายฐานการผลิตไปต่างประเทศแล้วก็มีเป้าหมายใน 2-3 ปีเนี่ยให้มีกำลังการผลิตเท่ากับประเทศไทยเพราะว่าหากทางการเมืองเนี่ยเอาประเด็นนี้มาเป็นหาเสียงนะครับผมคิดว่าโอกาสที่ค่าแรงในกรุงเทพจะเป็น400 หรือ 500 บาทเนี่ยมันจะสูงมากแล้วก็การปรับตัวเนี่ยมันต้องทำตั้งแต่ตอนนี้ครับ
เอ๊ะถ้าเกิดว่าต้องรอ
ค่ะ
5-6 เดือนกว่าจะทราบว่าจะมีโรงงานปิดกิจการหรือเปล่าเนี่ยในช่วงระหว่างนั้นจะมีโอกาสเป็นไปได้ขนาดไหนถ้าเกิดว่าโรงงานจะปรับลดคนงานก่อนนะฮะ
ก็เป็นไปได้ครับก็คือการปรับลดจำนวนพนักงานเนี่ยมัน วิธีการที่จะลดต้นทุนนะครับในขณะที่ business มันน้อยลงเนี่ยก็คงจะเป็นการ downsize ลงไป หน่วยงานไหนที่ไม่จำเป็นก็จะต้องปลดออกไปนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย ทุกๆอุตสาหกรรมก็ดำเนินการเพื่อให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะอยู่รอดได้นะครับ
ค่ะผู้ประกอบการต่างจังหวัดล่ะคะเขาควรที่จะมีการบริหารจัดการที่เข้มข้นกว่าผู้ประกอบการในกรุงเทพมหานครด้วยไหมคะในการลดต้นทุน
โอ้ต้องครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับก็คือขณะนี้ทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับแล้วก็ของเขาเนี่ยมีเรื่องค่าขนส่งซึ่งตัวเนี้ยนะครับเราเคยประเมินขึ้นมาเนี่ย
อืม
ตัวหนึ่งเนี่ยเสื้อตัว ในวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ในต่างจังหวัดเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นประมาณ 20-30 บาทที่สูงกว่าในกรุงเทพ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็คงจะต้องมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นเพราะฉะนั้นในฝั่งของสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยเองจะมีการ
ครับอัน
คิดมาตรการอะไรที่ไปเจรจาต่อรองกับภาครัฐไหมคะ
ผมคิดว่าถ้าเกิดว่ารัฐ มันก็คงจะต้องรอดูวันที่8เนี่ยนะครับก็ทางรองนายกรัฐมนตรีกิติรัตน์ที่ทำงาน กับเราแล้วก็ทางสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็บอกว่าจะมีมาตรการอะไรมาเยียวยานะครับก็หวังว่า จะมีมาตรการดีๆเนี่ยออกมาแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ออกมาเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าจะเห็นหลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยค่อยๆล้มหายไปจากประเทศไทยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นในมุมของคุณสุกิจเองถ้าหากว่าให้ตั้งเป็นโมเดลในการแก้ไขปัญหานี้คุณสุกิจมองว่าทางออกเป็นยังไงคะ
ตัวนี้ผมมอง สองเรื่องนะครับก็คือในต่างจังหวัดเนี่ยจะต้องได้รับการ เยียวยาเป็นการเร่งด่วนเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะยืนอยู่ได้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ตะกี้ได้บอกไปแล้วก็คือว่าเราเป็นห่วงเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะว่าไอ้เรื่อง300 บาทใน7จังหวัดแรกนะครับกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยผมคิดว่าพวกเราปรับตัวเนี่ย ค่อนข้างได้นะครับเพียงแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราไม่อยากจะเห็นแคมเปญเลือกตั้งว่า400 บาททั่วประเทศหรือ500 บาททั่วประเทศเนี่ยเกิดขึ้นอีกสิ่งซึ่งทางการเมืองเนี่ยได้ทำเนี่ยเราก็อยากจะวิงวอนและขอร้องเลยว่าอย่าทำอีกนะครับผิดไปแล้วเนี่ยอย่าทำอีก
ครับเอ้คุณสุกิจครับอย่างในข่าวที่บอกว่าอาจจะมีการไปจ้างเอาท์ซอร์สบ้างมีการจ่ายเหมาบ้างหรือว่าหาแรงงานต่างด้าวมาใช้บ้างอันนี้คือใช้หมดแล้วหรือยังหรือว่าบางคนใช้แล้วแต่ก็ยังถือว่ารับภาระกับต้นทุนเหล่านี้ไม่ได้อยู่ดีฮะ
นะครับ ก็ตัวนี้ทุกอย่างเนี่ยมันมีการดำเนินการอยู่แล้วในปกตินะครับก่อนจะปรับ300
อืม
บาทตั้งแต่1 เมษายนเราก็มีเรื่องพวกอย่างนี้ก็คือ การ subcontract ออกไปก็มีนะครับแล้วก็ เรื่องของ การจ่ายค่าแรงเป็นรายเหมาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการจ่ายค่าแรงรายเหมาเนี่ยในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับมันเป็นตัวกระตุ้นให้มี ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่าพวกเราเองเนี่ยประกันค่าแรงขั้นต่ำแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำได้มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำคุณจะได้สิ่งนั้นไปถ้าคุณต่ำกว่าเนี่ยคุณได้ตามค่าแรงขั้นต่ำการเหมางานเนี่ยในตัวบริษัทเนี่ยเป็น incentive ที่จะกระตุ้นพนักงานให้สามารถที่จะหาเงินได้มากขึ้นมากกว่าครับ
ซึ่งก็ใช้กันอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ครับครับวันนี้ขอบคุณคุณสุกิจมากนะครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ก็นี่แหละฮะสำหรับอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยบอกคุณผู้ชมนิดนึงเผื่อท่านไหนอาจจะไม่ได้คลุกคลีอยู่กับอุตสาหกรรมด้านเครื่องนุ่งห่มด้านสิ่งทอนะครับตัวคำว่าสิ่งทอเนี่ยก็คืออุตสาหกรรมต้นน้ำก็คือตั้งแต่เรื่องของเส้นใยเส้นด้ายรวมมาถึงโรงปั่นโรงทอนะฮะซึ่งตรงส่วนนั้นเองเนี่ยต้นทุนจะยังน้อยกว่าในส่วนของปลายน้ำก็คือที่เรียกได้ว่าเครื่องนุ่งห่มไทยหรือที่เราเรียกกันว่าการเมนต์มันก็จะออกมาเป็นตัวแบบนี้นี่แหละตรงส่วนนี้ต้นทุนของค่าแรงจะเข้มข้นแล้วก็สูงกว่าส่วนของต้นน้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยได้เห็นข่าวว่าที่ส่วนใหญ่จะมีการปิดกันไปไม่ว่าจะเป็นที่นครปฐมไม่ว่าจะเป็นที่สระบุรีรวมถึงที่บุรีรัมย์ด้วยก็จะเป็นกลุ่มของการเมนต์ซึ่งมีการใช้แรงงานเข้มข้นมากกว่าอุตสาหกรรมต้นน้ำนะฮะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูนะคะในวันที่ 8 มกราคมนี้ว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือบรรดาภาคธุรกิจขนาดไหนทางฝั่งของผู้ประกอบการเนี่ยเขามองว่าน่าจะต้องช่วยเยียวยาบรรดาผู้ประกอบการต่างจังหวัดให้เข้มข้นกว่ากรุงเทพมหานครและจะต้องทำอย่างเร่งด่วนด้วยนะคะก่อนที่จะมีการเลิกจ้างมากขึ้นอีกในอนาคตเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่ายังวัดผลไม่ได้
ครับ
100% ว่าได้รับผลกระทบขนาดไหนและผู้ประกอบการอีกกี่รายจะต้องปิดตัวลงแต่ที่แน่ๆที่มีให้เห็นแล้วมีหลากหลายรายแล้วก็มีคนที่จะต้องออกจากงานแล้วจำนวนเยอะนะคะ
ครับ